คุณเขาเรียกว่า อานิสงส์ของความสันโดษความถือสันโดษอานิสงส์ของสันโดษ มองความต่างระหว่างความเป็นอยู่ ความอิสระอย่างนั้น
อานิสงส์สันโดษ <coughs> อันดับ แรกเลยครับ เอาพื้นๆเลย ความที่เราสบายใจจาก ความดิ้นรนแบบเดียวกับโลกอะครับ
อืม
อย่างพระเราทุกวันนี้ บวชมาก็ไม่ได้ทำอะไรต่าง จากโลกสักเท่าไหร่
อืม
เพียงแค่เหมือนเปลี่ยน เครื่องแต่งกาย เปลี่ยนสิ่งที่ อย่างทางโลกต้องเรียนให้ประสบความสำเร็จทำงานให้ประสบความสำเร็จ
อืม
ทำงานได้เยอะๆจะได้เลี้ยงครอบครัวได้
อืม
พระทุกวันนี้บวชมาก็เหมือน ไม่ได้ทิ้งภาระหน้าที่อย่างนี้ไปอะครับ
อืม
เหมือนบวชมาก็การ ออกจากบวชวันแรกก็เป็นเพียงแค่ เปลี่ยนจาก คนธรรมดาเป็นเหมือน กลายเป็นพระขึ้นมา
อืม
ความรู้สึกมันเหมือน จะกลายเป็นพระขึ้นมาด้วยชุดอะครับ
อืม
แล้วก็ มาทำหน้าที่คราวนี้อยู่แล้วแต่ที่ครูบาอาจารย์ แต่ละท่านที่เราไปอาศัยกับเขาเขา จูงแล้วก็นำพาและชี้ไปทางไหนแล้ว พาสร้างวัดก็ไปสร้างวัดเนี่ยเราต้องทำนะเพื่อศาสนานะ พามา ปฏิบัติก็ปฏิบัติไปทางไหนถ้า เน้นว่าโอ้นี่ต้องปฏิบัตินะ เนี่ยมี บางคนก็ได้ตาทิพย์หูทิพย์ก็ไปทางนั้น
อืม
เหมือนมันจะต้องมีความสำเร็จรออยู่ หรือว่าเนี่ยเราต้องเกื้อกูลญาติโยมนะต้องออกไป ช่วยเขาเรื่องกิจนิมนต์ต้องไปตามบ้านตามเรือนเขานะ ยังไงเราก็ต้องพึ่งพากันแล้วกัน แต่มันก็เหมือนบางทีก็ไปหวังอะไร รายได้บ้างอะไรบ้างที่มันแฝงอยู่ตรงนั้นนะครับ
อืม
ผมว่าอันดับแรกมันต้อง สันโดษจากเรื่องเดิมเนี่ย ที่มันแฝงอยู่ลึกๆเนี่ย ให้ได้ก่อน ต้องมามองให้ได้ก่อนว่าจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านให้เราบวชเบื้องต้นเนี่ย ไม่ได้ให้เราเปลี่ยนแปลงอาชีพ ไม่ได้ให้เราเปลี่ยนแปลงอะไร ใช่อยู่เป็นพระบวชมาเนี่ยอย่างพระพุทธเจ้าท่านบอกเราเข้าถึงอาชีพความเป็นขอทานเลย ไม่ใช่เพื่อให้เราสบายกว่าเขาไม่ใช่เพื่อให้เราไปขอเขาได้ง่ายแต่ สำคัญเลยเพื่อให้เราได้สิ่งหนึ่งที่ทางโลกได้กันยากมากคือเวลาครับ
อืม
เวลาที่จะหยุดเรื่องพวกเนี้ย เวลาที่จะหยุดเรื่อง ดิ้นรนเพื่อความสำเร็จ ดิ้นรนเพื่อเรามีภาระผูกพันกับผู้อื่นต้องดูแล ลูกเมียต้องดูแลญาติพี่น้อง ต้องดิ้นรนแม้แต่ร่างกายเราที่ต้องหากินนะครับ
อืม
อันเนี้ยหลุดออกมันจะมันมาให้ได้ก่อน
อืม
โดยการมาเป็นสมมุติสงฆ์
อืม
บวชออกมาเนี่ยอันดับแรกเลยต้องได้เวลาถ้าเราบวชมาแล้วได้ไม่ได้เวลาเนี่ย ไม่ใช่แล้วแหละ อันดับแรกควรจะได้เวลาก่อนครับ อันนี้สำคัญมาก
อืม
คราวนี้ได้เวลาเนี่ยไม่ใช่ว่า เราก็หยุดเกื้อกูลผู้อื่นแต่ว่าอย่างน้อยมันต้องมีความเข้าใจตรงนี้ก่อนว่า เนี่ยบวชจริงๆเนี่ยต้องการเวลานะ อย่างน้อยที่สุด มาดูก่อน ดูความแตกต่างระหว่าง เวลาที่เราตอนยังไม่บวชกับบวชเนี่ยอย่างน้อยได้มานั่งดูก่อนเฮ้ยเออจริงนะ แค่มีเวลาหยุดอยู่อย่างเงี้ย ทบทวนก่อนว่าเมื่อกี้เราดิ้นรนอะไร อะไรเป็นแรงผลักให้เราดิ้นรนในชีวิตประจำวัน ก่อนบวช กับหลังบวช ถ้าคนมีเวลาแค่นี้แค่ได้นั่งมองนะครับว่าเอ้ย เมื่อกี้เราทำไปได้ไงทั้งวัน กินข้าว3มื้ออาบน้ำ2ครั้ง
อืม
แถมเอาเวลาไปทำงานอีกดูแลทั้งตัวเองดูแลทั้งผู้อื่นอีก กับไอ้มาหยุด ฉันข้าวมื้อเดียว อาบน้ำวันละครั้ง แล้วก็ดูแลแค่ธาตุสังขารตัวเองหมู่คณะมีงานอะไรก็ช่วยกันบ้างอันเนี้ยถ้าได้เวลาในจุดเนี้ยผมว่ายังไงมันต้องเห็นความต่างความดิ้นรนเมื่อกี้ครับ อันเนี้ยคือผมมองว่า อานิสงส์ของสันโดษเนี่ยถ้าใครได้ตรงเนี้ยเห็นก่อนแน่นอนเลย แต่คราวนี้ได้เวลามาแล้วไปทำอะไรล่ะ มันเป็น เวลาตรงนี้ที่เราอยู่กับมันนานๆนะครับ ผมมองว่าเหมือนน้ำ ที่แต่ก่อนมันแกว่งแกว่งแกว่งอยู่ตลอด
อืม
แต่คราวนี้พอมันได้นิ่ง ได้นิ่งปุ๊บตอนนี้แหละจากที่เราเคยเป็นถ้าเทียบว่าเป็นน้ำ ในอ่างสักอย่าง จากที่เราเคยกลายเป็นน้ำที่ ไม่รู้อะไรเลยผมว่าน้ำที่ได้พักตัว จากที่มันแกว่งนิ่งมันนิ่งนิ่งปุ๊บมันจะต้อง มีจังหวะที่ มันพร้อมจะ เติมน้ำส่วนอื่นเข้าไปละ น้ำส่วนนี้คืออะไร จากเดิมที่เราเคยเป็นน้ำขุ่นน้ำเสียน้ำไม่ดีน้ำที่ไม่ใสเนี่ยพอได้พักตกตะกอนบ้างคราวนี้เราก็เติมน้ำดี คือคำสอนพระพุทธองค์เนี่ยครับ ค่อยๆเติมได้เท่าไหร่เติมไปเท่านั้น เพื่อไล่น้ำเสียก่อนที่เรามีของเดิมที่มันขุ่นที่มันตกตะกอนเนี่ย ไล่น้ำเสียไล่น้ำเสียออกไปทีละเล็กทีละน้อย คราวนี้ พอค่อยๆไล่น้ำเสียไปเนี่ย สิ่งที่ต้องระวังสิ่งหนึ่งก็คือ บางทีการที่เราเติมน้ำดีเข้าไปเนี่ย บางทีมันก็กลายเป็นน้ำพุครับ มันพร้อมจะพลั่งพลูเพราะว่ามันอาจจะปีติดีใจได้เห็นของดีอะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของเวลาเราปฏิบัติไปแล้ว มันมีความรู้มาก มันมี ปัจจตังที่เกิดกับตัว มันมีประสบการณ์มาก บางทีมันก็พร้อมเป็นจะเป็นน้ำพุที่หลั่งไหลออกมา คราวนี้เราก็แค่ ทำตัวเป็นน้ำนิ่งๆเหมือนเดิมนะครับ ดูมันไป ซึ่งตัวเนี้ยอานิสงส์ของสันโดษตรงเนี้ยมันต้องมีครับ ไม่งั้นน้ำดีอะไรน้ำเสียน้ำที่เรามีอยู่เนี่ย มันจะกลายเป็นน้ำพุหมดเลย มันจะกลายเป็นน้ำไม่ดีเป็นน้ำขุ่นหมดเลย เพราะว่า เวลาที่เรา จะใช้อยู่กับมันตรงเนี้ย บางทีเราเอาไป มัวแต่ไปยุ่งกับกิจเดิมๆ ไปยุ่งแต่กับ มีภารกิจนิมนต์เยอะบ้าง หรือว่าอ่านมากไปบ้าง ไม่ได้ดูใจมากไปบ้าง หรือว่าเอาไป หา ปัจจัยต่างๆ เพื่อมา สร้างเสนาสนะเยอะไปบ้าง ตรงเนี้ยครับ ก็คือส่วนมาก มันเป็นการที่เราไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่กับใจนิ่งๆไปเรื่อยๆเนี่ยครับ คราวนี้ถ้าเราอยู่กับใจไปนิ่งๆไปเรื่อยๆได้ ผมมองว่า มันจะเหมือนน้ำที่ คราวนี้มันเหมือนน้ำที่พร้อมจะค่อยๆ ไหลออกมาเพื่อสร้าง ทางบางอย่าง เหมือนน้ำที่ค่อยๆล้นออกมาตามปกติ นิ่งๆของมัน อาจจะไหลไปเซาะ พื้นทรายบ้าง เซาะพื้นทรายไปเล็กๆน้อยๆ อาจจะค่อยๆเซาะทีละหยดสองหยดเซาะเป็นทาง แล้วมันจะเห็นทาง ที่ทำนั้นนะครับ สะท้อนออกมาให้เราเห็น เช่นอย่างเรา นิ่งดูจนเราเห็น ความเป็นอนิจจัง เอาแค่ความไม่เที่ยงภายในจิตเราเนี่ยครับ เอ๊ะ เดี๋ยวก็สุข เดี๋ยวก็ทุกข์ เดี๋ยวก็เฉยๆ เห็นบ่อยๆ แต่คราวนี้ อาการที่เรา มีเวลานิ่งดูใจเนี่ย บวกกับการที่เราสังเกตธรรมชาติรอบนอกเนี่ย มันจะมีบางจุดที่มันดึงธรรมชาติเข้ามา บวกกับธรรมที่เรา ค่อยๆศึกษาเนี่ยครับ มันจะเหมือนน้ำค่อยๆหยด เช่นอย่างเมื่อกี้ ผมโดนยุงกัดเท้า มันก็เกาแล้วมันเกามันบอกว่าโอ้ยุงมากัดเท้ามันคันมันเกาไม่ได้มันเกาไม่ถึง แต่ไอ้ธรรมที่เราเคยศึกษาครับถ้าเราไม่นิ่งเนี่ย มันจะไม่มีส่วนสะท้อนขึ้นมาในจิตบางอย่าง อย่างเมื่อกี้มันไม่บอกแต่ว่า มันไม่บอกแค่ว่าเราเกาไม่ถึงมันบอกแต่ว่า เนี่ย มันก็เหมือนกันกิเลสน่ะ ไม่เห็นว่ามันคันตรงไหน เกาไม่ถูกที่ เกาไม่ถูกทางมันก็ไม่ได้แก้เหตุของมัน มันก็ไม่ได้หายคันเพราะมันเกาไม่ถึงมันเกาไม่ถูกเนี่ยไอ้อาการพวกเนี้ยครับผมมองว่าเนี่ยอานิสงส์ของการมีสันโดษทั้งนั้นแหละ มีสันโดษแล้วเราได้เห็นใจนิ่งๆแล้วคราวเนี้ยไอ้พวกเนี้ยมันจะผุดตามกำลังการฝึกของเรา มันอาจจะผุดเหมือนน้ำที่หยดทีละหยดเนี่ยครับ หยดไม่มีทิศหยดไม่มีทางล้นมาจากขอบโอ่ง ทิศโน้นบ้างทิศนั้นบ้างทิศนี้บ้าง บ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าที่มันได้ล้นมาทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยครับ มันจะต้องหยด ลงพื้นแล้วต่อไปมันบ่อยเข้าบ่อยเข้า เสมอเข้า เรื่อยๆเข้ามันจะหยดไปเรื่อยๆแล้วมันจะเป็นทางครับคราวนี้ผมมองว่าตัวนี้มันจะเป็นทาง ซึ่งถ้ามันไม่ได้หยดต่อเนื่องไม่ได้หยดไปตามทางเรื่อยๆของมัน ทางตัวนี้มันเดินไปไม่ได้ มันจะเป็นแค่น้ำพุพุ่งไปไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวก็พุ่งขึ้นแล้วก็หยุดเดี๋ยวก็พุ่งขึ้นแล้วก็หยุด อันนี้สำหรับคนปฏิบัติแล้ว ว่าทำไมมันไม่ต่อเนื่องทำไมมันไม่เห็นผล ทำไมเราปฏิบัติก็เห็นนะ ผมว่ามันเป็นอาการประมาณนี้ครับเหมือนน้ำพุมันก็พุ่งไปทางโน้นทีทางนี้ที มันไม่ได้สร้างทางบางอย่างไม่ได้สร้างคลองน้ำบางอย่างให้เกิดขึ้น มันจึงไม่เกิดความต่อเนื่องผมว่าตรงนี้แหละครับที่มัน ไม่ได้อยู่สันโดษ มันไม่ได้อยู่สันโดษในจิตไม่ได้มีเวลา ให้ได้นั่งดูจิตดูใจจริงๆบางทีมันก็เลยว่าอ๋อเนี่ยแหละครับที่ช่วงเวลาที่ ส่วนตัวผมได้มาหยุดบอกเนี่ยมั่นใจได้เลยว่านี่แหละอานิสงส์ของสันโดษจริงๆ เพราะว่าอาการที่เกิดขึ้นพวกนี้เรารู้โดยส่วนตัวของเราเลยว่า เนี่ย ต่อให้วันนี้มันจะ มี ความตรึกในธรรมเนี่ยขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยบ้างนะแต่เรามองว่าไอ้อาการที่เป็นธรรมชาติพวกเนี้ย ผัสสะกระทบ ขึ้น ภายนอกบ้างภายในจิตเราบ้างแต่ว่าความที่มัน ควรทำต่อเนี่ย อาการพวกเนี้ยต่อไปมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติเองบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น มันจะต้องเป็นคลองเป็นมรรคเหมือน พระอริยเจ้าในครั้งพุทธกาลทั้งหลาย บางองค์ไปเห็นน้ำหยดบ้าง ซึ่งตรงนั้นท่านเห็นน้ำหยด หรือว่าเห็นฟองน้ำ ผุดขึ้นบ้าง ซึ่งตรงนั้นน่ะก็อาการเดียวกันคือผัสสะกระทบ ผัสสะกระทบ ปุ๊บ ท่านไม่ได้ มาครวญทำตรงนั้น แต่ผมว่ามันเป็นความเต็มที่ธรรมชาติเหล่านี้เกิดขึ้นในจิตท่านไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ตลอดเวลาที่ปฏิบัติมา ไม่ใช่ว่าท่านเพิ่งมาเห็นน้ำผุดวันนั้น ไม่ใช่เพิ่งมาเห็นน้ำหยดวันนั้น ไม่ใช่เพิ่งมาเห็น ไอ้ อะไรนะครับ ที่มันเป็นไอหมอก ไอ ความร้อนนะครับ
<laughs> ไม่รู้นะ
อยู่ดีลืมชื่อมัน อะไรสาแดดอะไรนะ
อ๋อพยับแดด
พยับแดดครับ เนี่ย ไม่ใช่ท่านเพิ่งมาเห็นกันวันนั้น แต่ผมว่ามันเป็นความที่อานิสงส์ของสันโดษตรงเนี้ย ท่านสะสมมาเยอะมาก แล้วมองเห็นสิ่งเหล่านี้มาตลอดระยะทางที่ปฏิบัติ และครั้งนั้นมันเต็มให้ท่านเฉยๆ โดยที่ท่านก็ไม่ได้ครวญเลย แต่เมื่อผัสสะกระทบธรรมชาติเหล่านี้ที่เราฝึก เราได้ตรงนี้ผมว่าเนี่ยแหละครับสำคัญที่สุดของอานิสงส์สันโดษ คือการได้มีเวลาที่ได้เห็นใจตัวเองนะครับ ตรงเนี้ย ครับ
เป็น เหมือนท่านว่าแหละมัน ถ้าน้ำเต็ม
ครับ
ก็คำว่าน้ำเต็มนั่นก็คือลักษณะของจริงๆพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าธรรมปิติธรรมปราโมทย์ไง
ครับ
แต่ธรรมปิติธรรมปราโมทย์เนี่ยมันเป็นการตรึกในธรรม ความตรึกในธรรมเนี่ยความตรึกเนี่ยมันเป็นไปเพื่อวิวัตตะก็คือเป็นไปเพื่อละ โดยสัตว์บุคคลสิ่งของที่ท่านพูดว่าถ้าเราสามารถทิ้ง ในความกังวลในเรื่องของปริโภคใช่ไหมล่ะ
ครับ
ปริโภคคืออะไรเครื่องกังวลอย่าง ที่ท่านว่าเราทิ้งมาจากลูกจากเมียจากทรัพย์สินเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์จากพ่อจากแม่แล้วเนี่ยจากวัตถุทั้งหลายเนี่ยความทิ้งมาอย่างนั้นเนี่ย ทำให้เรามีเวลาที่ท่านว่าเราต้องการที่สุดคือเวลา
ครับ
ที่เราจะได้หันมาเพ่งพิจารณาดูตัวเอง
ครับ
ดูเหตุผลด้วยความอยากดูเหตุผลทางความทุกข์และดูลักษณะของความคิดความตรึกที่เป็นไปในฝ่ายโลกน่ะ เพราะความคิดและความตรึกที่เป็นไปในฝ่ายโลกน่ะ มันเป็นไปเพื่อความร้อนเป็นไปเพื่อความทุกข์เนี่ยเป็นไปเพื่อความแสวงหาโดยความเอาใช่ไหมครับมันก็เลยเกิดความร้อนรน ทีนี้ถ้าเรามาพิจารณาเห็นโทษอย่างที่ท่านว่าเนี่ยทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องไปเรื่องของการงานพระพุทธเจ้าก็พูดอยู่นะ
ครับ
การคุกคีด้วยการงานการเป็นผู้มีการงานมากเกินไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
การที่เป็นคนคุกคีด้วยหมู่คณะมากเกินไปการเป็นคนที่ ยังไงอ่ะมันแสวงหา เครื่องปริโภคเครื่องกังวลนั่นแหละ วัดวาอารามมั่งที่มันไม่แล้วไม่เสร็จไงมันจะต้องแสวงหาให้ได้มีได้มาด้วยเป็น
ครับ
เนี่ยกลไกตรงนี้การที่เราได้มีเวลามานิ่งๆมาเรียนรู้มาพิจารณาอาศัยธรรมชาติเนี่ยเป็นเหตุปัจจัยประกอบกันเข้ามาเนี่ยเราเนี่ยก็จะสามารถ ค่อยซึมซับความจริงค่อยเข้าใจเหตุผลของตัวเราเองเนี่ยก็เหมือนว่าคำว่าสันโดษนั่นแหละ ก็เหมือนท่านว่าแหละถ้าน้ำมันเต็ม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 โอ่งมันไหลหยดทุกหยดนะครับไหลทุกวันทุกวัน
ครับ
นะหยดลงไปเรื่อยๆหยดสักวันหนึ่งก็ต้องเต็ม
ครับ
แต่เมื่อเต็มขึ้นมาความล้นของมันนั่นแหละครับมันจะล้นมาจากทิศไหนก็ช่างแต่เมื่อมันมีคลองอยู่เนี่ยเหมือนเราเปิดน้ำก๊อกเนี่ยตอนแรกมันก็กระจายไปทั่วก่อน
ครับ
แต่เมื่อเราเปิดทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนี่ยครับมันจะเริ่มไหลเซาะเข้าไปเป็นคลองมัน ใช่ไหมครับ
ครับ
เมื่อไหลเซาะน้ำจากจุดไหนก็ช่างไหลรวมปุ๊บเนี่ยมันจะไหลลงสู่คลองนี้ทั้งหมดเลย ใช่ไหมครับ
ครับ
เหมือนกันในธรรมปิติธรรมปราโมทย์แล้วกันตรึกอยู่ในธรรมไปเรื่อยๆเนี่ย ไหลลงมายังไงก็ช่างปุ๊บนี่ครับเวลาที่ท่านตรองในธรรมปุ๊บนี่ ทั้งหมดเนี่ยมันจะไหลไปเป็นเพื่อความ การรู้ตามเป็นจริงหรือการเป็นไปเพื่อละปล่อยวาง ใช่ไหมครับ
ครับ
ลองสังเกตดูดีสิครับน้ำมันจะไหลมายังไงก็ช่างเมื่อมัน ล้นออกมาจากโอ่งแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะไหลไปตามคลองมันจะเริ่มเซาะร่องคำว่าเซาะร่องการดำริไปตามเจตนาหนึ่งการดำริในปฏิปทาหนึ่งการดำริในการอย่างรู้หนึ่งทั้งหมด การดำริทิฏฐิและความเห็นทั้งหมดจะไปลงที่หนึ่งความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ใช่ไหมครับบาทฐานเบื้องต้นสองการดำรินั้นเป็นไปเพื่อละปล่อยวาง
ครับ
ใช่ไหมครับเพื่อจางเพื่อสละเพื่อคลายเมื่อมันเดินคลองนี้ไปเรื่อยๆการดำริคลองนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยครับ น้ำทั้งหมดการดำริทั้งหมดอายตนะกระทบทั้งหมดมันจะไหลเข้าสู่กระแสแห่งธรรม ใช่ไหมครับ
ครับ
กระแสแห่งธรรมก็เหมือนที่ว่าน้ำมันจะล้นจากเหนือจากใต้นะครับจากโอ่งฝั่งไหนก็ช่างนะครับเมื่อมันไหลลงมาปุ๊บมันมีคลองมันแล้วมันจะไหลกลับมารวมกันที่คลองมันอยู่จุดเดียวแล้วทีนี้ก็จะไหลลง สู่ที่ลุ่มที่ต่ำยังไงก็ตามเถอะอันนี้เหมือนกันดำริเจรจาการกระทบทางอายตนะยังไงก็ช่างครับมันจะไหลลงมาจุดนี้ มันจะไหลลงไปเพื่อละปล่อยวางนั่นแหละ เนี่ย <coughs> แต่ถูกต้องของท่านนั่นแหละมัน สิ่งที่เราต้องการจริงคือเวลา
ครับ
เพราะว่า ก็เพราะวันมันไม่มีเวลาในการดูตัวเองไง
ครับ
มันก็เลย